สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับเข้าสู่สัปดาห์นี้ในวงการเกม ประจำสัปดาห์ที่ 12 กันยายน 2020 ในรายการตอนนี้ผมก็จะมาสรุปไฮไลท์เกมออกใหม่ จากทั้งในงาน PlayStation 5 Showcase และงาน Nintendo Direct Mini นะครับ คือต้องบอกไว้ก่อนเลยว่างานในครั้งนี้เนี่ยมีทั้งเกมเปิดตัวใหม่และประกาศภาคต่อของเกมดังหลายเกมเลย ส่วนจะมีเกมไหนบ้างต้องรอติดตามครับ ผมขอเริ่มด้วยงาน PS5 Showcase กันก่อนเลยแล้วกัน งานนี้ก็จัดว่าขนเกมใหญ่ๆมาโชว์เพียบเลย แถมตอนท้ายเนี่ยก็ยังมีการประกาศราคาของเครื่อง PlayStation 5 เป็นครั้งแรกด้วย ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดถึงรายละเอียดอีกทีตอนท้ายวิดีโอนะครับ งานนี้ก็เริ่มต้นด้วยการเปิดตัวแบบเซอร์ไพรส์ของเกม Final Fantasy XVI ซึ่ง footage ที่เอามาโชว์เนี่ยก็เป็นการรันบน PC ที่ emulate เครื่อง PS5 ซึ่งก็น่าจะแปลว่าเกมนี้ยังอยู่ในขั้นตอนเริ่มต้นของการพัฒนาอยู่ เพราะงั้นก็อย่าคาดหวังว่าจะได้เล่นกันเร็วๆนี้นะครับ ภาคนี้ก็จะได้นาโอกิ โยชิดะเป็นผู้นำทีมพัฒนา ซึ่งก็เคยฝากผลงานไว้กับการคืนชีพเกม Final Fantasy XIV ในด้านของ gameplay จะมาในรูปแบบ Action RPG ซึ่งก็ให้ความรู้สึกคล้ายๆกับภาค 15 อยู่บ้าง แต่ก็ยังไม่มีรายละเอียดว่าจะมีระบบอะไรใหม่บ้างในตอนนี้ ในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยผมว่าเรามีข้อมูลมากกว่านี้ก่อนดีกว่าค่อยพูดถึง อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตัวอย่างเนี้ยได้รับการพูดถึงก็คือ ในตอนท้ายของตัวอย่างก็มีการเขียนด้วยว่า เกมนี้จะลงเครื่อง PC ด้วย แต่ก็ถูกเปลี่ยนในตัวอย่างเวอร์ชันใหม่ ก่อนทาง Square Enix จะออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่า Final Fantasy XVI จะเป็น Exclusive ให้กับเครื่อง PS5 เครื่องเดียว และยังไม่มีแผนการที่จะพัฒนาให้เครื่องอื่น เรื่องนี้ผมคิดว่ามันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้นะครับ มันอาจจะเป็นการประกาศข้อมูลมากเกินก็ได้ แต่ถ้าถามผมเนี่ย ผมคิดว่าเดี๋ยวเกมเนี้ยมันก็น่าจะลง PC หรือแม้แต่ Xbox ด้วยทีหลังนั่นแหละ น่าจะเป็นแบบพวก Time Exclusive คล้ายๆกับกรณีของ Final Fantasy VII มากกว่า เกมต่อไปที่เอามาโชว์คือ Spider-Man Miles Morales ที่ขน gameplay มาโชว์แบบเต็มๆ เนื้อเรื่องในภาคนี้จะเกิดขึ้นหลังจากเกมภาคหลักบนเครื่อง PS4 แต่ก็ไม่ใช่เกมภาคใหม่ซะทีเดียว ในด้านของ gameplay เนี่ย ถ้าใครได้เล่นภาคก่อนหน้านี้ก็น่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าน่าจะใช้ basic เดียวกันเลย แต่ก็มีความแปลกใหม่จากความสามารถของ Miles อย่าง Venom Strike ที่จะทำให้ศัตรูเป็นอัมพาตชั่วคราว กับ Camouflage ที่สามารถใช้เพื่อลอบโจมตีศัตรูได้ โดยเกม Spider-Man Miles Morales จะวางจำหน่ายวันที่ 12 พฤศจิกายน สำหรับเครื่อง PS5 และ PS4 โดยคนที่ซื้อเวอร์ชัน PS4 จะได้รับการอัปเกรดแบบฟรีๆด้วย เรามาพูดกันถึงเกมที่จะเปิดตัวใหม่กันบ้างครับ กับ Hogwarts Legacy ประกาศเปิดตัว เกมนี้จะอยู่ในจักรวาลเดียวกันกับ Harry Potter ซึ่งจะดำเนินเนื้อเรื่องหลักใน Hogwarts ช่วงปี 1800 ตัวเกมจะมาในแนว Open World Action RPG ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นพ่อมดหรือแม่มดหน้าใหม่ ที่ต้องเรียนรู้เวทมนต์และต่อสู้กับศัตรูมากมายจากซีรีส์ Harry Potter แล้วก็สำหรับคนที่สงสัย J.K. Rowling จะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการสร้างเกมนี้ครับ ซึ่งผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วล่ะ เพราะว่าถ้าเจ๊แกมีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย เดี๋ยวจะมีดราม่าไร้สาระเข้ามาอีก คือผมก็ไม่ได้เห็นเกม Harry Potter ในสเกลขนาดนี้มานานมากแล้วนะครับ โดย Hogwarts Legacy คาดว่าจะวางจำหน่ายปี 2021 สำหรับเครื่อง PS5 PS4 Xbox One Xbox Series X และ PC ครับ ตัวอย่างที่เอามาโชว์ต่อไปคือ gameplay โหมดเนื้อเรื่องของ Call of Duty Black Ops Cold War ซึ่งก็เป็นภารกิจในตุรกี คือในตัวอย่างเนี้ยผมก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ คือมันก็มาตามสไตล์ Call of Duty อะแบบระเบิด Michael Bay Action ทั้งหลายอะแต่ก็มีการโชว์ระบบ gameplay ใหม่อย่าง การจับศัตรูมาเป็นโล่ ซึ่งก็โคตรช้าแล้วก็ไม่น่าจะมีใครใช้ ถ้า execute ศัตรูใหม่ที่ก็ดูเท่ดี แต่ก็โคตรช้าเช่นกัน นอกจากนี้ก็ยังมีการโชว์การกลับมาของ RCXD ด้วย โดยเกม Call of Duty Black Ops Cold War จะวางจำหน่ายวันที่ 13 พฤศจิกายนสำหรับเครื่อง PS4 PS5 Xbox One Xbox Series X กับ S แล้วก็ PC ครับ แล้วมาต่อกันที่อีกตัวอย่างหนึ่งที่ผมให้ความสนใจมากเป็นพิเศษจากในงานนี้ กับการโชว์ trailer ที่ 2 ของเกม Resident Evil Village คือในตัวอย่างนี้ก็มีการโชว์ของน่าสนใจหลายอย่างเลยนะครับ ทั้งศัตรู ฉาก และสัญลักษณ์ต่างๆ นอกจากนี้ก็ยังมีการเล่าเนื้อเรื่องแบบคร่าวๆ ผ่านทางนิทานพื้นเมืองด้วย ส่วนเรื่องที่ว่าคริสเนี่ยจะเป็นตัวร้ายจริงไหม ผมคิดว่าพอเนื้อเรื่องเริ่มเปิดเผยแล้วเนี่ยมันอาจจะวนกลับมามีเหตุผลทีหลัง จากเท่าที่เห็นในตัวอย่างเนี่ย ระบบปฏิสัมพันธ์กับชาวบ้านน่าจะมีส่วนสำคัญใน gameplay จริง แถมในตอนท้ายก็ยังมีการโชว์ชายปริศนาอีกคน ซึ่งก็น่าจะเป็นตัวละครพ่อค้า ลักษณะเดียวกันกับในภาค 4 ด้วย โดยเกม Resident Evil Village จะวางจำหน่ายช่วงปีหน้าสำหรับเครื่อง PS5 Xbox Series X และ PC ครับ ไปต่อกันที่การโชว์ gameplay ใหม่ของ Deathloop คือในงานเปิดตัวครั้งก่อนเนี่ย ก็มีการโชว์ gameplay แบบเต็มๆไปแล้วนะครับ ซึ่งมันก็ยังดูไม่ต่างจากเกมอย่าง Dishonored เท่าไหร่ แต่ในรอบนี้คือเป็นการโชว์ระบบใหม่ให้เห็นอย่างชัดเจนมากๆ เพราะนอกจากผู้เล่นจะต้องกำจัดเป้าหมายให้ครบแล้ว ยังมีการจำกัดเวลาด้วย เพราะงั้นใน gameplay นี้จะเน้นให้ผู้เล่นวางแผนล่วงหน้า เพื่อกำจัดเป้าหมายให้เยอะที่สุดในเวลาที่น้อยที่สุด แต่ตัวผู้เล่นก็ต้องระวังจูสซึ่งเป็นนักฆ่าอีกคนหนึ่งที่มีเป้าหมายเดียวคือการสังหารผู้เล่นด้วย โดยเกม Deathloop คาดว่าจะวางจำหน่ายภายในไตรมาสที่ 2 ปี 2021 สำหรับเครื่อง PS5 และ PC ครับ ประกาศต่อไปเรียกได้ว่าเกินคาดมากๆสำหรับผม กับการประกาศเปิดตัว Devil May Cry 5 Special Edition ที่จะได้รับการ port ไปคอนโซลยุคหน้าด้วย พร้อมกับฟีเจอร์ใหม่อย่าง ตัวละครผู้เล่นใหม่ Vergil Turbo Mode ที่จะเพิ่มความเร็ว gameplay ขึ้น ระดับความยากใหม่ Legendary of Dark Knight สำหรับใครที่เคยเล่นภาค 4 ก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าจำนวนศัตรูเนี่ยมันล้นหน้าจอขนาดไหน แล้วก็การปรับปรุงกราฟิกใหม่ อย่างการรองรับ Ray Tracing โดยผู้เล่นที่มีเกมนี้อยู่บน PS4 Xbox One หรือ PC อยู่แล้วเนี่ย สามารถเล่นตัวละคร Vergil ได้ในลักษณะ DLC Add-on นะครับ แต่ก็ยังมีการประกาศออกมาด้วยว่า Capcom ไม่มีแผนจะเอา Devil May Cry 5 Special Edition มาลงเครื่อง PC ในตอนนี้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่แปลกมากเลย แต่ก็อาจจะตามมาทีหลังนะครับ โดยเกม Devil May Cry 5 Special Edition จะขายในราคา 39 ดอลลาร์ โดยจะลงทั้งเครื่อง PS5 และ Xbox Series X ครับ ผมจะข้ามเกมอย่าง Fortnite Oddworld แล้วก็ Five Nights at Freddy ไปนะครับ แล้วไปต่อกับอีกเกมหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุดเจอในงานนี้ กับการโชว์ gameplay เต็มๆ ของ Demon's Souls Remake อีกหนึ่งเกมคลาสสิกจากสมัยเครื่อง PS3 นะครับ หลังจากที่ได้เห็น gameplay เต็มๆแล้วเนี่ย ผมคิดว่ามันดูพัฒนาขึ้นมาก อย่างแอนิเมชันที่มีความลื่นไหลมากขึ้น แต่ก็ยังต้องได้รับการปรับปรุงเล็กน้อย การโหลดฉากต่างๆ ที่ไม่ต้องรอหน้าต่างโหลดแล้ว กับสิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือกราฟิกที่ได้รับการพัฒนาขึ้นมาก แต่สิ่งที่ทำให้คนพูดถึงตัวอย่างนี้ ก็คล้ายๆกับเกม Final 16 นะครับ เพราะใน stream เปิดตัวเนี่ย เหมือนจะมีการประกาศว่าจะลงเครื่อง PC กับคอนโซลอื่นด้วยทีหลัง ซึ่งก็ถูกเปลี่ยนเป็น PS5 Exclusive ในเวลาต่อมา โดยอ้างว่าเป็นความเข้าใจผิดเฉยๆ ยังไงก็ตามนะครับ Demon's Souls Remake จะวางจำหน่ายในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ปี 2021 สำหรับเครื่อง PS5 เครื่องเดียวเลยครับ คำถามสุดท้ายตอนนี้คือ แล้วเมื่อไหร่เขาจะโชว์ Elden Ring ฟะ ก่อนที่ผมจะพูดถึงเรื่องราคาเครื่อง ผมก็อยากจะพูดถึงประกาศเซอร์ไพรส์สั้นๆ อันสุดท้ายก่อนนะครับ God of War Ragnarok ประกาศเปิดตัว ใครที่ได้เล่นภาคก่อนหน้านี้ก็น่าจะรู้นะครับว่าแม่งมีภาคต่อแน่นอน ซึ่งทาง Cory Barlog ก็ออกมายืนยันบนทวิตเตอร์แล้วด้วย โดยคาดว่าจะได้เห็นเกมนี้ภายในปีหน้าครับ เอาละครับเราก็มาพูดถึงรายละเอียดที่ปล่อยออกมาใหม่ของเครื่อง PS5 กันดีกว่า หลังจากที่ Xbox ประกาศราคาออกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คราวนี้ก็ถึงตาเครื่อง PS5 กันบ้าง โดยเครื่องเวอร์ชันหลักจะขายที่ราคา $500 หรือประมาณ 15,500 บาท เท่ากับราคาเครื่อง Xbox Series X ส่วนเวอร์ชันดิจิตอลจะขายที่ราคา $400 หรือประมาณ 12,500 บาท แพงกว่า Xbox Series S เล็กน้อย ที่ราคา $299 หรือประมาณ 9,500 บาทเท่านั้น แต่สิ่งที่ทำให้แฟนๆหงุดหงิดกับ Sony ก็เพราะว่า อยู่ๆหลังจากจบงานเนี่ย Sony ก็ออกมาประกาศเปิด Pre-order บนหน้าร้านค้าต่างๆ อย่าง Walmart กับ GameStop ซึ่งก็แน่นอนครับว่าเปิดก่อนโดยไม่แจ้งล่วงหน้าแบบเนี้ย คนก็แห่กันไปจองสิครับ เป็นเหตุให้เว็บล่ม ส่วนคนที่จองได้ก็มีพวกที่กักตุนออเดอร์ไว้ เนื่องจากระบบเนี่ยมันไม่มีการป้องกัน ทำให้แฟนๆที่จองไม่ทันเนี่ยไม่พอใจกันยกใหญ่ แต่ถ้าใครไม่รีบเนี่ยนะครับ เครื่องจะวางจำหน่ายทั่วโลกในวันที่ 19 พฤศจิกายน แล้วก็ยังมีประกาศออกมาด้วยนะครับว่า จะรองรับบริการ PS Plus ด้วย ซึ่งลิสต์เกมที่ได้รับการยืนยันแล้ว ว่าจะสามารถเล่นได้ในวันเปิดตัวก็มีดังนี้ครับ ท่านผู้ชมคิดยังไงกับเครื่อง PS5 บ้าง ก็จะซื้อตั้งแต่ Day 1 เลยไหม แชร์ความเห็นไปได้ในคอมเมนต์นะครับ เอาละครับ ไปต่อกันกับงาน Nintendo Direct Mini เนื่องจากผมไม่ค่อยได้เล่นเกมค่ายนี้เท่าไหร่ เลยจะขอพูดถึงเกมเล็กๆ แบบสั้นๆพอนะครับ แล้วก็ไปจบกันที่เกมใหญ่ 2 เกมตอนท้าย เกมใหม่ของเครื่อง Switch ที่เปิดตัวในงานก็จะมี เกมออกกำลังกายอย่าง Fitness Boxing 2 JRPG อย่าง Disgaea ภาค 6 และ Rune Factory ภาค 5 เกมจากทางฝั่งยุโรป เช่น Empire of Sin Sniper Elite 4 Ori and the Will of the Wisps PGA Tour 2K21 และเกมแนวแพลตฟอร์เมอร์ใหม่อย่าง Balan Wonderland ต่อไปเราก็จะมาพูดถึงเกมใหญ่ 2 เกมจากในงานนี้สักที เริ่มกันจากเกมแรก Monster Hunter Story 2 Wing of Ruin เกมนี้จะเป็น spin-off จากซีรีส์ชื่อดังที่ออกภาคแรกบนเครื่อง 3DS ย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 2016 เกมจะเป็นแนว Turn-based RPG เลี้ยงดูมอนสเตอร์ เนื้อเรื่องในภาคนี้จะเกี่ยวกับการย้ายถิ่นฐานอย่างผิดธรรมชาติของลาทาลอส โดยตัวเอกจะได้รับหน้าที่ดูแลไข่ของลาทาลอส จากเด็กสาวชาวไวเวเลียน และต้องแก้ไขปริศนาปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติในครั้งนี้ จากที่เห็นในตัวอย่างนั้นนะครับ เหมือนมอนสเตอร์ใหม่ๆ จากภาค World อย่างอันเจนาร์กับลาเกียนาจะอยู่ในเกมด้วย แล้วก็แน่นอนครับว่ามีมอนสเตอร์คลาสสิกอีกหลายชนิดแน่นอน โดยเกม Monster Hunter Story 2 คาดว่าจะวางจำหน่ายเดือนมีนาคมปี 2021 สำหรับเครื่อง Nintendo Switch ครับ แล้วเราก็จะมาจบรายการตอนนี้กับการประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ Monster Hunter Rise ซึ่งจะเป็นภาคใหม่ล่าสุดในซีรีส์ ผมเห็นเพื่อนหลายคนบอกว่าเห็นตอนแรกเนี่ยนึกว่าไม่ใช่ Monster Hunter ด้วยซ้ำ ซึ่งก็พอเข้าใจได้ครับ เพราะว่าในภาคนี้เหมือนจะเน้นระบบใหม่ที่เพิ่มเข้าไปหลายอย่างเลย สิ่งแรกที่ได้เห็นก็คือธีมของภาคนี้ ที่จะมาแนวญี่ปุ่นมากๆ อย่างหมู่บ้านคามุระ ที่ทำให้ผมนึกถึงหมู่บ้านภาค Portable Third หน่อยๆ แต่ในครั้งนี้นะครับดูเหมือนจะเน้นไปทางนินจามากกว่า จากทั้งเครื่องแต่งกายและระบบ gameplay ใหม่ ที่เน้นการเคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่ว อย่างการวิ่งไต่กำแพง ปีนป่าย และโหนตัวข้ามสิ่งกีดขวางด้วย Wirebug ซึ่งก็สามารถนำมาใช้ในระบบ combat เพื่อเพิ่มความหลากหลายในการโจมตีได้ด้วย อีกสิ่งใหม่ในภาคนี้คือ สัตว์คู่หูชนิดใหม่อย่างพารามิว ที่สามารถเรียกขึ้นมาขี่ไปตามฉากต่างๆได้ แถมยังสามารถวิ่งเร็วได้อย่างไม่จำกัด โดยที่ไม่มี stamina หมดด้วย แล้วก็จากที่เห็นในตัวอย่างนะครับ คือฉากในภาคนี้จะมีส่วนที่เป็นพื้นที่เปิดกว้างมากด้วย เพราะงั้นน่าจะได้ใช้งานพารามิวบ่อยแน่ ส่วนคนรักแมวก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าในภาคนี้ยังมีพาริโก้เหมือนเดิม เรียกได้ว่าเอาใจทั้งคนรักหมาและรักแมวเลย อีกไฮไลท์หนึ่งที่ได้รับการโชว์ในตัวอย่างนี้คือเหล่ามอนสเตอร์ชนิดใหม่ประจำภาค อย่างอาร์คโนโซม ที่มีหน้าตาคล้ายกับนกกระเรียน เททราเนดอน ที่โจมตีผู้เล่นด้วยการเอาน้ำหนักตัวทุ่มจากการกลืนหินในฉาก เกรดอิซูจิ bird wyvern ขนาดเล็กที่ชอบออกล่ากันเป็นฝูง แล้วก็มอนสเตอร์หลักประจำภาคนี้อย่างแมกนามาโลที่เห็นครั้งแรกเนี่ยผมนึกว่าโปเกมอนด้วยซ้ำ โดยเนื้อเรื่องในภาคนี้จะให้ผู้เล่นไขปริศนาของ Monster Rampage ที่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันหมายความว่ายังไง ซึ่งก็น่าจะมีการปล่อยรายละเอียดเพิ่มเติมในงานโตเกียวเกมโชว์ครับ โดยเกม Monster Hunter Rise คาดว่าจะวางจำหน่ายวันที่ 26 มีนาคม ปี 2021 สำหรับเครื่อง Nintendo Switch ครับ และนั่นคือข่าวทั้งหมดที่ผมอยากจะนำมาเสนอในสัปดาห์นี้ ว่ากันตามตรงผมชอบงาน PS5 Showcase ในครั้งนี้มากๆเลย คือมันมีแต่ประกาศที่น่าสนใจทั้งนั้นเลย เอาละครับ ในเมื่อวิดีโอนี้มันสั้น ผมก็จะมาพูดถึงข่าวย่อยๆ และประกาศสั้นๆ เช่นเคย ข่าวสั้นแรก ผมก็มีข่าวดีมาบอกนะครับ คือ Splinter Cell เนี่ยจะกลับมาแน่นอน ในรูปแบบเกม VR นะ ตอนนี้ผมคิดว่าเรื่องที่ Ubisoft พยายามทำทุกอย่างกับซีรีส์นี้ยกเว้นทำเกมใหม่เนี่ย แม่งน่าจะเป็นมีมได้แล้วล่ะ อันนี้ก็เป็นประกาศสั้นๆ จากในงาน Facebook Connect นะครับ ที่ Ubisoft ประกาศว่าจะทำเกมใหม่ให้กับ Oculus Quest 2 เป็นจำนวน 2 เกม คือ Assassin's Creed และ Splinter Cell ให้คิดซะว่าอย่างน้อยๆก็มีเกมใหม่แล้วกันนะครับ ประกาศสั้นๆต่อไป จำเรื่องที่ผมบอกว่าแฟนๆไม่พอใจที่ Sony เปิด Pre-order เครื่อง PS5 แบบไม่แจ้งล่วงหน้าได้ไหมครับ ตอนนี้ Sony ต้องออกมาขอโทษแล้ว เพราะมันมีแฟนหลายๆคนเนี่ยไม่ยอมหลับยอมนอน กด refresh หน้าจอจองสินค้า ที่มันฮากว่าคือ Xbox เนี่ยก็มองเห็นโอกาสจิกกัด Sony นะครับ โดยการออกมาทวีตว่า Pre-order เปิดวันที่ 22 กันยายนนี้ และจะวางจำหน่ายทั่วโลกวันที่ 10 พฤศจิกายน ไม่ต้องห่วง เราจะแจ้งคุณล่วงหน้าแน่นอน ถ้าเราจะเปิดให้จอง ก็คิดซะว่าเป็นการหยอกกันของสองค่ายนี้นะครับ และเรื่องสั้นๆเรื่องสุดท้ายก็มาจากฝั่ง EA ครับ คือ EA เนี่ยจะเปลี่ยนชื่อ Origin ใหม่เป็น EA Desktop App คือมันมีใครขอวะ ผมสงสัยมากเลยอะเหมือน EA เนี่ยจะไม่ได้เรียนรู้เลยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตอนที่ Blizzard พยายามจะเปลี่ยนชื่อ Battle.net ไปเป็น Blizzard App แทนเนี่ย สุดท้ายก็ไม่รอดครับ ต้องเปลี่ยนชื่อกลับมาเป็น Blizzard Battle.net ก็ต้องรอดูครับว่า EA จะเดินไปในทิศทางเดียวกันไหม ในตอนของสัปดาห์ที่แล้ว ผมก็ทิ้งคำถามไว้นะครับว่าท่านผู้ชมเล่นเกมบนแพลตฟอร์มไหนเป็นหลัก และเพราะอะไร ซึ่งก็มีคนตอบเยอะกว่าที่ผมคาดไว้มาก แถมก็มีทั้งคำตอบที่น่าสนใจ เน้นฮาหรือไม่ก็แหวกแนวจนผมคาดไม่ถึงก็มี เพราะฉะนั้นการที่จะเลือกคำตอบที่ถูกใจผมเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่ตอบทุกคน ผมเลยจะเปลี่ยนเป็นการสุ่มแทน และคอมเมนต์ที่ถูกเลือกก็คือ คุณเล็กฟินครับ กับคอมเมนต์เพราะ PC Master Race Forever เด้อจากเท่าที่เห็นเนี่ยนะครับ เหมือนผู้ชมส่วนใหญ่ช่องผมเนี่ย จะเล่นบน PC เป็นอันดับหนึ่ง ตามมาติดๆก็คือมือถือ แล้วก็คอนโซลกับ handheld ตามลำดับ แต่ไม่ว่าคุณจะเล่นบนแพลตฟอร์มไหน สิ่งที่พวกเรามีเหมือนกันทุกคน ก็คือเราชอบเล่นเกมครับสำหรับคำถามในสัปดาห์นี้ ผมก็ยังไม่รู้จะถามอะไรดีเหมือนกัน แต่เห็นเกมมอนฮันมีหมากับแมวเนี่ย เอางี้เลยเป็นไง คุณเป็นเกมเมอร์สายเลี้ยงหมาหรือแมวครับ แชร์คำตอบไว้ได้ในคอมเมนต์นะครับ คือไม่ต้องตอบซีเรียสมากก็ได้ คิดซะว่าเป็นกิจกรรมขำๆเอาไว้คลายเครียดครับ จะเลี้ยงทั้งคู่ จะมีสัตว์เลี้ยงชนิดอื่น หรือจะไม่เลี้ยงอะไรเลย ก็ตอบได้หมดครับ แค่อย่าลืมใส่ #EQ ก็พอ ถ้าดูมาจนถึงจุดนี้ ก็น่าจะกด subscribe ได้แล้วล่ะครับ ถึงผมอาจจะไม่ได้อัปโหลดวิดีโอบ่อย แต่มันก็ช่วยหาวิดีโอของผมได้ง่ายขึ้นนะครับ ผม Lockon Starfish ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
You never see it coming. You see that my mind is too fast for eyes. You're done but the time is you, you're not surprised.